และนี่ก็คือ เรื่อง เมืองลับแล
ขมิ้นทองเมื่ออยู่ในเมืองลับแลเป็นพืชวิเศษแต่ในโลกภายนอกเป็นทองคำ
จะได้เป็นแม่เมืองคนต่อไป
ในเมืองเหมือนจะมีฮึม
แล้ว
ฮะจะบอกแล้วว่าตีอีกแล้วอ่ะฉันกำลังดูหนังทำไมนะทำไมนะ
เห็นพี่แพรพูดว่าอะไรดูหนังวันนี้ทุกอย่างก็เลยแบบ
เอ้ย เออให้ได้พักได้ผ่อนบ้าง ให้แม่สาลงโทษเถิด
แม่สาดูติดหนังชัวร์เนี่ยผมเนี่ย จับตลอดแต่ไม่เคยขึ้นชื่อ
เจ็ดสิบเจ็ดบาท ได้เก้าสิบห้าบิต วิ พี่เดียวเหรอ
สวัสดีครับ ใครมาดังเหรอ
คู่มั่นเก่าน่ะ
หูปึ่งเลยเมื่อกี้หูปึ่งเลยได้ยินอะไรเก่า
เป็นแฟนกันไหมใครเป็นคนเปิดเพลงเนี้ยใครอ๋อ ปรับอารมณ์ไม่ทันเลยว่ะดูหนังอยู่ดีจะมาเปิดศึกแล้วก็มาเป็น in love เนี่ย กล่องส้มหนึ่งอันเนี่ยนะ
ของมันเหรอ
เอาไว้ตอนเล่น story นะไปแล้วต้อง
ของมันนั่นนี่ กูบอกกูก็บอกอารมณ์ไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
เป็นไบโพล่าแล้วตอนเนี้ย ถามพอยา
เออแต่แต่โซ่อะต้อง
ไม่มีละตอนเนี้ย
ต้องไปซ้ายตัวเองอะเมื่อกี้มันต้องไปซ้ายตัวเองเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ใช่
ฮะ เอ้ย
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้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 
พี่เป้พี่ไปอยู่ขวา
ไม่ใช่นั้นซ้ายนั้นซ้ายขวาคือนี่ด้านนี้ ขวาอีกขวาอีกเอ้ย โอเค
โทษจ้าโทษจ้า
เออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
อุปสรรคเยอะเหลือเกิน
แล้วก็รอเรื่อง
แล้วก็รอมีด
อุ้ยหนุ่มโทรมา เออสวัสดีค่ะ
เอ้ยเสียว
ครับสวยๆเลย
เออเอ้ยเอ้าเผลอวางเฉยเลยตู้
เอ้า
วันนี้วันนี้บ๊ะจ่าง จริงนะ
ขอเสียงจุ๊บม้วนได้ไหมคะ
อ๋อเสียงจุ๊บมั่วเลยเหรอครับเธอจุ๊บมั่ว
อะไรคือขี้วะ
อันนี้อันนี้อันนี้ม้าเล่นอะไรของม้า
เอ้าม้าเป็นม้าซะงั้น
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่หมาม้าลินดาเหรอ
อ้าว ลูกตัวเองนี่ว่ะ
หมาม้าให้ผมมาจุ๊บมงจุ๊บมั่วอะไรของมา
อ้าว
มามาจำผมมาจำผมไม่ได้เหรอ จำผมไม่ได้จริงอ่ะ
โอ๊ยไอสอนให้กินมาอย่างนี้ลูก
ผมว่าน่าต้องโทษที่การอบรมสั่งสอนของแม่เขาอะไรอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้แม่ยังขอเสียงจุ๊บบัวลูกอยู่เลยเมื่อกี้
พอดีพอดีที่บ้านผมไม่ค่อยเคร่งเรื่องมารยาทเท่าไหร่ครับ
หนูน้ำตาไหลแล้วทุกคน
ไหวไหมครับไหวนะไหวนะ ไหวนะ สู้ๆนะไหวนะเออโอเคขอบคุณครับคุยใครวะ